สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับผมที่เข้ามารับชม ครืนพรานหนุ่มน้อยเนาะครับผม มื้อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็มีครืนมารีวิวให้เบิ่งเนาะครับก่อนส่งมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้มาในรูปแบบโยงหลักแล้วนะครับผม แสงมันสิสะท้อนแน่น้อยหนึ่งครับแสงประตูเนาะครับผมเปิดประตูไว้ อันนี้เป็นชุด31หลักเนาะครับผม อันนี้31หลัก ใส่เล่นนกเล่นไก่นะครับชุดนี้31หลักหลักยาว6นิ้วครึ่งนี่นะครับผม เอ็นเบอร์90ปอนด์นะครับผมต่อไป PE ระบบห่วง ล็อกขาอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ เดี๋ยวผมจะจับไปเบิ่งหลักหนึ่งก่อนนะครับผม นี่นะครับ ห่วงก็จะอยู่ประมาณนี้ห่วงทองแดงนะครับผม อันนี้ขนาดบ่วง4นิ้วครึ่งนะครับผม4นิ้วครึ่งนะครับผมเพิ่นสิไป ต่อนกต่อไก่จังซี่ครับผมแต่ว่าเพิ่นอยากเน้นไปดักทางเนาะครับเพิ่นเลยขอบ่วง4นิ้วครึ่งมาแล้วครับผม เป็นหลักสแตนเลส 2.4 มิลเนาะครับมีความแข็งแรงเนาะครับผม บ่เป็นสนิมเนาะครับอันนี้ครับผม ต่อปลายพี่ ผมน้อยๆสั้นๆเนาะครับผม นี่แหละครับ เอ็น90ปอนด์นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมเนาะครับผมบัดนี้มาเบิ่ง ผีเสื้อนะครับผมจำนวน19หลักตัวนี้ ขนาดบ่วง5นิ้วนะครับผม มันสิเอาไปใส่ในรูปแบบ ล้อมตัวผู้ล้อมตัวเมียก็ได้นะครับผมดักทางก็ได้นะครับผมเพิ่นสิเอาไปเล่นในแบบครบจบในชุดเดียวนะครับต่อนกต่อไก่ก็ได้ครับผม อันนี้ล้อมตัวผู้ตัวเมียก็ได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นสิเน้นดักทางมากกว่านะครับได้จับเป็นบ่วง 4.5 นิ้วไว้นะครับผม อันนี้ เพิ่นสิเล่น ครบจบในชุดเดียวแบบว่านกก็ได้ไก่ก็ได้ นะครับผมประสิทธิภาพร่วมกันเบิดอยู่ในนี้นะครับผม เอ็น90ปอนด์ต่อไปพี่นะครับผม บ่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม สำหรับไก่นะครับจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมออกแบบมาให้มันติดนิ้วก็อยู่นะครับผม ความบ่แน่นอนของการที่จะติดนิ้วนี่มันมีหน่อยมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญมันติด ก็ให้มันเอานิ้วอยู่นะครับเพราะว่าเห็นลูกค้าหลายคนแล้วมันติดนิ้วแล้วอยู่นะครับผม อันนี้เป็น ปีนี้ผมยังเป็น ระบบล็อกขาอัตโนมัติแล้วก็ห่วงทองแดงติดนิ้วไก่เก่าอยู่นะครับผมปรับปรุงกันมาเล็กน้อยเป็นรุ่นใหม่แล้วครับผมรุ่นปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อครับเป็นปลายไนลอนนะบ่ได้เฮ็ดแล้วตัวนั้นต่อนกต่อไก่ก็ได้ครับผมตัวเก่าแต่ว่ามันเอานิ้วไก่บ่อยู่นะครับผม ก็เลยมาปรับปรุงแก้ไขเป็นรุ่นใหม่นะครับผม ต่อไปอาจจะมีรุ่นใหม่กว่านี้ออกมาขายแต่ว่ายังบ่รู้ว่าจะออกมามื้อใดนะครับขอทดลองก่อนนะครับผมทดลองหนึ่งฤดูกาลก่อนจะมีจำหน่ายนะครับ นี่นะครับผมลักเลทให้กันครับผมความยาว6 นิ้วครึ่งเหมือนกันครับผมบ่วง5 นิ้ว สำหรับผีเสื้อลักยาวเกินไปก็บ่ดีนะครับผมเพราะว่า เวลาการปักเนี่ยครับผม เวลาการปักมันเอียงบ่ได้คือบ่วงเดียวเลยครับมันก็ต้องปักตรงๆนะครับผม เพราะว่าปักตรงๆมันก็สิ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม เสียดสีดินเสียดสีใบไม้น้อยนึงครับผม ออกแบบมานะครับผมถ้าสิพันหลักลงมาหลายมันก็สิเฮ็ดให้การปักลำบากครับผม เชือกโยงหลักฮอดใสมันสิปักฮอดนั่นนะครับผมสิฝืนลงไปคักบ่ได้นะครับฝืนลงไปมันสิเฮ็ดให้หลักรวมทันทีนะครับผม บ่วงเดียวนี่มันก็สิมีข้อดีที่ว่ามันเอียงได้นะครับอิสระนะครับผม ข้างเดียวเอียงก็ได้นะครับผมตั้งตรงก็ได้แล้วแต่มักนะครับผมแต่ว่าผีเสื้อต้องตั้งตรงเด้อครับผม อันนี้สำหรับผู้ใดมักเล่นจังใดครับผม มักเล่นจักหลักมักสุดเท่าใด ผมก็สิจัดการให้ถ้ามีการสั่งเข้ามานะครับผมจัดทำให้ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ลังเก็บใส่ลังเก็บเรียบร้อยรัดเคเบิลให้อย่างเรียบร้อยกับแพ็คส่งนะครับผมอันนี้ สองชุดนี้ ชุดนี้เป็นสระแก้วนะครับชุดนี้ไปสุรินทร์นะครับผม ส่วนไปสระแก้วเนี่ยเพิ่นได้ยินว่า หลายๆคนใส่แล้วมันติดดีก็เลยอยากลองนะครับลองก่อนหนึ่งชุดนะครับผม ถ้าติดใจเพิ่นก็ติดตามมาสั่งนะครับบอกทีมงานมาสั่งเอานะครับผมเพิ่นไปเห็นคนใส่มาหลายแล้วอันนี้ เพิ่นอยากลองเบิ่งก่อนครับผมส่วนผู้นี้อยู่สุรินทร์เพิ่นใส่มาแล้วหนึ่งฤดูกาลแต่ว่าเป็นโตปีที่แล้วนะครับบ่แม่นโตใหม่ โตรุ่นเก่าอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยสั่งเข้ามาอีกบัดนี้เป็นโตใหม่นะครับผมตัวนี้ ตัวต่อไปพี่ของผมเป็นตัวใหม่เบิดเนาะครับผมเป็นงานตัวใหม่ของปีนี้อยู่ แต่ว่าสิเป็นตัวใหม่กว่านี้ก็ต้องปรับปรุงไปหลายกว่านี้นะครับผม ยังคงรักษาการติดดีติดไวไว้คือเก่านะครับผมติดดีติดเร็วไว้เหมือนเดิม แล้วก็ติดเปอร์เซ็นต์การหลุดก็ให้มีน้อยมากที่สุดเปอร์เซ็นต์การพลาดก็ให้น้อยมากที่สุดนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ต่อนกต่อไก่ได้สุดเดียวได้นะครับผม อันนี้บ่แม่นว่าเจาะจงนะครับผมเฮ็ดให้มันเหมารวมในสุดเดียวนะครับผมเล่นควบคุมหมดถ้าเกิดนกยางพานมันก็ติดคือเก่าครับผมไก่ยางพานก็ติดนะครับผมเอาไปเล่นไก่ก็เล่นลงไปโลดครับผม หรือว่าอยากไปเล่นนกก็เล่นโลดครับผมย่ามนกก็ไปต่อนกย่ามไก่ก็ไปต่อไก่นะครับผม อันนี้บ่แนะนำให้ปักถิ่มนะครับเสียดายเงินนะครับผมปักถิ่มไว้หนึ่งคืนก็บ่แนะนำนะครับผมถ้าเกิดความบ่แน่นอนที่ว่าไปเจออีเห็นเจอหมาเจอหยังไปติดนะครับผมมันเสียหาย ส่วนเอ็นนะครับผม เอ็น 90 ปอนด์นี่สิมีความนิ่มนะครับ บ่ได้กระด้างเด้อครับผม ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ค่อยเสียทรงหรอกครับผม ถ้ามันกระด้าง เฮาเล็บหยิกแน่นี่มันสิเสียทรงโลดนะครับผม จับงอจั่งซี้ ปล่อยปุ๊บมันก็สิงอโลดนะครับผม ถ้าเอ็นมันกระด้าง อันนี้เอ็นมันถืกน็อกมาแล้ว ผมน็อกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ชุดหนึ่งเก็บเชลยได้จักแต้มบ่ติ เป็นผม ผมแนะนำว่าเนาะครับผม หนึ่งชุด ถ้าติด 50 โตแล้ว ถ้าเกิดว่าได้ 50 เชลยไปแล้วเป็นไก่นี่ แนะนำให้เปลี่ยนเด้อครับผม แนะนำให้เปลี่ยน มันบ่ขาดบ่หยังกะยา มันยังดีอยู่กะยา แนะนำให้เปลี่ยน เพราะว่าเอ็นมันก็สิเริ่มสาก เพราะว่าเวลาคืนมันถอน เอ็นก็สิไปหะกับดิน หะกับยางไม้ยางไหล หะต้นไม้ มันก็สิเฮ็ดให้สาก มันก็สิเฮ็ดให้ประสิทธิภาพคืนนี่น้อยลง ลดลงมานะครับผม บ่วงเดียวคือกันนะครับผม ถ้าต่อนกนี่ เป็นไปได้ก็ 50 โตก็เปลี่ยนซะครับผม คุ้มเขาแล้วล่ะครับผม กับราคาเงินที่เสียไปชุดหนึ่งแล้วครับผม ใครที่เข้ามารับชมเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับผม กับคืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผม มื้อนี้ส่งสองชุดก็ได้มารีวิวให้ฟัง มาอธิบายการใช้งานให้ฟัง ทุกวิดีโอผมจะอธิบายให้ฟังเนาะครับผม มือเก่ามือใหม่ ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ลองฟังเบิ่งเนาะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันครับผม การที่สิว่าชุดหนึ่งมันเล่นจั่งใด อธิบายให้เข้าใจเนาะครับ ซื้อชุดหนึ่งคุ้มแน่นอนครับผม กับผม อันนี้คือสำหรับคืนกึ่งตีกึ่งทางเนาะครับผม ผมเอิ้นว่ากึ่งตีกึ่งทาง อันนี้ใส่เล่นนกเล่นไก่นี่แหละครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ